สมัคร Amway หนึ่งร้อย กับ เก้าร้อย บาทต่างกันยังไง เดี๋ยวจะมาเล่าสิทธิประโยชน์ให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆคร่าวๆนะครับ ก็จะมีแบบ หนึ่งร้อย บาท ก็จะเรียกว่าเป็น Member ทางฝั่งขวามือนะครับ แล้วก็แบบ เก้าร้อย บาท หรือว่าเป็นแบบ เอ บี โอ ก็คือเป็น Amway Business Owner นะครับ เป็นเรียกว่าเป็นรหัสนักธุรกิจหรือว่า อ่า นทอ เนาะ มาทางฝั่งขวามือก่อนนะครับ ถ้าเราสมัครสมาชิกแบบร้อยหนึ่งเนี่ย เราก็จะได้ซื้อสินค้าราคาสมาชิกนะครับ อันนี้เหมือนกันทั้งสองฝั่งทั้งสองแบบเลย แล้วก็แบบ Member เราจะไม่ได้คะแนนที่เป็น พี วี นะครับ เราก็จะได้สะสมเป็น A point แทน ซึ่ง สิบห้า บาทเนี่ย ราคาของเนาะ สิบห้า บาท ก็จะได้ทุกๆ สิบห้า บาทได้ หนึ่ง A point แล้วก็จะได้รับฟรี สามร้อย A point ตอนที่เราสมัครนะครับ แล้วก็ทุกๆ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คะแนนเนี่ย เราก็จะสามารถเอาไปเป็น อ่า รับเอาไปเป็นเหมือนคูปองส่วนลดนะครับ ได้ หนึ่งร้อย บาท แล้วเราก็จะได้ อ่า อี เอ็ม News นะครับ น่าจะได้ทาง เอส เอ็ม เอส เนาะ อันนี้ส่วนตัวผมสมัคร เอ บี โอ นะครับ ถ้าใครได้ Member ได้นิตยสารยังไงก็มาแชร์กันได้นะครับ แล้วก็ได้ตรวจสุขภาพฟรี สี่ รายการนะครับ ก็จะมีตรวจ อ่า มวลร่างกายนะครับ วัดเครื่อง InBody เนาะ วัดมวลไขมันอะไรพวกนี้ แล้วก็ อ่า ตรวจสุขภาพของผิวหน้า ตรวจสุขภาพของเส้นผมหนังศีรษะ แล้วก็วัดความหนาแน่นของมวลกระดูกของเรานะครับ แล้วก็จะมีคูปอง A Start สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะมีสินค้าที่ร่วมรายการเกือบร้อยรายการเนี่ย ที่เราซื้อแต่ละชิ้นเป็นครั้งแรกเนี่ย ก็จะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาสมาชิกไปอีกนะครับ แล้วก็ได้โปรผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็สินค้าทุกชิ้นรับประกันความพอใจนะครับ ไม่พอใจยินดีคืนเงิน แล้วก็ต้องอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับทีนี้มาดูการสมัครแบบ เก้าร้อย บาทบ้างนะครับ แบบนักธุรกิจนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะด้วยความที่ดูแลสุขภาพหรือใช้กันทั้งบ้านเลยซื้อของเยอะ อาจจะได้รับส่วน อ่า มันถึงคะแนนที่จะได้รับส่วนลดพิเศษนะครับ ก็บางคนอาจจะไม่ได้สมัครเพื่อทำธุรกิจ แต่ว่าเพื่อใช้แล้วก็รับสิทธิประโยชน์ตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมก็จะแนะนำให้ member หลายๆท่านเนี่ยที่เขาแบบ อ่า ซื้อของแล้วราคามันถึงสิทธิที่ประโยชน์ที่เขาจะได้ส่วนลดเนี่ย ก็จะแนะนำให้สมัครแบบ เก้าร้อย ซึ่งเขาไม่จำเป็นต้องทำธุรกิจก็ได้นะครับ แต่ก็ให้เข้าใจสิทธิประโยชน์ไว้เนาะ จะได้ได้รับส่วนลดเพิ่มเติมเต็มๆนะครับ อ่า ก็จะได้ซื้อสินค้าราคาสมาชิกเหมือนกัน แล้วก็จะมีส่วนลดพิเศษตามแผนธุรกิจนะครับ ก็คือ อ่า มีส่วนลดพิเศษตั้งแต่ สามถึงยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เวลาเราซื้อของเนี่ย มันจะไม่ได้ A point และมันจะได้เป็นคะแนน พี วี แทน อันนี้เราดูสามารถดูในแคตตาล็อกหรือเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน Amway Click ได้เลยนะครับ ก็ตารางส่วนลดก็จะตามนี้เนาะ สาม สองพันห้าร้อย พี วี เนี่ยเราก็ได้ส่วนลด อ่า สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะโอนเข้า <coughs> บัญชีของเรานะครับ ในทุกๆวันที่ สิบห้า หรือก่อนวันที่ สิบห้า ถ้ามันติดวันหยุดนะครับ สามารถผูกบัญชีไว้ หรือถ้าไม่ผูกบัญชีไว้ มันก็จะ อ่า เป็นเงินค้างอยู่ในระบบ ซึ่งเราสามารถนำไปใช้ซื้อของได้เลยนะครับ ถ้าได้คะแนน ห้าพัน คะแนน เราก็ได้ หกเปอร์เซ็นต์ ส่วนลด หมื่นห้าพัน คะแนน เราได้ส่วนลด เก้าเปอร์เซ็นต์ สามหมื่น คะแนน เราได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สาม ห้าหมื่นห้าพัน คะแนน ได้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าหมื่น คะแนน ก็จะได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น คะแนนขึ้นไปก็จะได้ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ก็สามารถต่อยอดทำธุรกิจได้ด้วย เผื่อบางคนแบบ อุ๊ย ประทับใจ ซื้อใช้แล้วแบบมีเพื่อนขอใช้ด้วย มีคนมาสมัครตามหรืออะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จริงๆแล้วมันก็ง่ายมากเลยนะครับ อย่างน้อยแบบ เอ้ย เราซื้อของกินของใช้ในชีวิตประจำวันแล้วมีเงินคืนมาสักแบบ เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับ สี่ห้าพัน หรือหมื่นกว่า มันก็โอเคเนาะ แล้วก็จะได้ประกันอุบัติเหตุในวงเงิน หนึ่งแสน ด้วยนะครับ ตรงเรื่องของต่อยอดธุรกิจอันนี้ถ้าใครสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมก็ทักมาถามรายละเอียดได้นะครับแล้วก็จะได้รับนิตยสารรายเดือนด้วยนะครับ อันนี้วงเงินประกันอุบัติเหตุก็อย่าใช้ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะต้องเสียชีวิตถึงจะได้นะครับ แล้วก็คูปองส่วนลด อ่า สามร้อย บาท ถ้าเราเลือกรับเป็น e-starter kit ก็คือไม่รับแบบเล่มนะครับ แต่แนะนำว่าให้รับแบบเล่มดีกว่า เพราะมันจะได้แคตตาล็อก แล้วก็คู่มือกับกระเป๋าสวยๆด้วยนะครับ แล้วก็คูปองส่วนใหญ่ถ้าเป็นบางช่วงช่วงนี้ครับ ก็จะมีโปรโมชั่นเหมือนได้คูปองเงินคืนอยู่แล้วครับ เหมือนสมัครฟรีเลยแหละ เก้าร้อย เหมือนได้เดือนคืนละอ่าได้คืนเดือนละ สามร้อย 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 สามเดือนอย่างเงี้ยครับ เหมือนสมัครฟรีเนาะ แล้วก็ A-Start จะได้เยอะกว่า Member ก็คือลดจากราคาสมาชิกไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในชิ้นแรกนะครับ เช่นเราซื้อ Body Key เราซื้อโปรตีนอย่างเงี้ย ครั้งแรกมันก็จะลดนะครับ อ่า ลดรสชาติละ หนึ่ง ครั้งด้วยนะครับ เช่นเราซื้อแบบรสจืดก็ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราซื้อรสชาเขียวก็ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ได้รับสิทธิประโยชน์ในการผ่อน อ่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใช้บัตรได้ แล้วก็ประกันความพอใจทั้งค่าสินค้าและค่าสมัคร อ่า นักธุรกิจพวกนี้เลยนะครับ จริงๆ Member ก็คืนได้นะครับ แล้วก็ต้องอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ สำหรับรหัสนักธุรกิจเนาะ แล้วก็ อ่า ผู้สมัครต้องไม่ใช่พระสงฆ์สามเณรหรือว่าแม่ชีนะครับ อันนี้ก็เป็นสิทธิประโยชน์คร่าวๆความแตกต่างระหว่างการสมัครแบบ เก้าร้อย และ หนึ่งร้อย บาทนะครับ